เมื่อศาลตัดสินแล้วว่าให้ผู้ใดต้องโทษจำคุกกี่ปี
ครับ ครับ
ฝ่ายบริหารโดยกรมราชทัณฑ์
ครับ
ก็จะต้องเอาตัวที่ศาลตัดสินไปจำคุกเป็นจำนวนอย่างที่ศาลกำหนด
ครับ ตามที่ศาลกำหนด
ถูกไหมครับ
ครับ
และมันเกิดเหตุได้ยังไงกับเรียกกรณีของคุณทักษิณ
ก่อนหน้าที่คุณทักษิณจะกลับอีกนะครับตั้งแต่สมัยรัฐบาล พลเอกประยุทธ์นั่นแหละ ก็มีรัฐมนตรี
คุณสมศักดิ์
โหจะระบุชื่อแล้ว
เทพสุทินครับ
โอเคคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการออกกฎกระทรวง เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยก็เหตุผลที่ใช้ประกอบก็คือว่าเนื่องจากว่านักโทษในคุกเนี่ยมันหนาแน่น แออัดก็จะมีสามารถที่จะให้ <coughs> ไปจำคุกนอกเรือนจำได้มีการระบุว่าเป็นที่บ้านมีที่โรงพยาบาลตามแต่ที่ระบุ ซึ่งเป็น กฎกระทรวงนะอาจารย์ ทีนี้พอศาลพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปูทาง พอคุณทักษิณมาก็เดินตามช่องทางที่ปูเอาไว้เลย
ก็เลยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว
แม้ในวันเดียวใช่เพราะว่าเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเรายังไม่